สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลาย เนื่องด้วยว่านะครับยุคสมัยนี้เลยเนี่ยเป็นยุคสมัยนะครับของหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันขายดีขายดีมากเลยนะครับทุกคนนะครับต่างให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับสิ่งนี้ทั้งนั้นเลย ซึ่งแน่นอนแหละว่าพระเอกอย่างเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่มาดแมนแสน slender เนี่ยอย่างโกคูนะครับก็นับว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งเลยนะ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าซูเปอร์ฮีโร่นะครับในอุดมคติของใครหลาย ๆ คนเลยเนี่ยจะต้องหล่อสุขุมมาดแมนนะครับเป็นที่พึ่งของทุกคนได้ โอ้โห พอพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแต่ละข้อนะครับมันไม่เข้าข่ายโกคูสักข้อเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ถือว่าโกคูเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่พันธุ์ใหม่แล้วกันนะฮะ งั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปแล้วกันนะครับ 10 อย่างนะครับที่โกคูสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ งั้นเรามาดูดีกว่า 10 ข้อที่โคตรจะ limited edition นะครับสำหรับซูเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อว่าโกคูเลยเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง มาที่เรื่องที่ 1 เส้นทางความรักที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสูตรสำเร็จของซูเปอร์ฮีโร่นะครับก็คือความรักนะครับจะต้องมีความรักที่สวยงามนะครับหรือบางคนเนี่ยก็อาภัพรักนะครับไม่เมียตายก็หาเมียไม่ได้นะครับแต่ว่าความที่ว่า Limited Edition นะฮะของโกคูเนี่ยที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่น่าจะมีใครเหมือนนะครับก็คือได้เมียมาเนี่ยจากการที่คิดว่าเมียเนี่ยก็คือของกิน ใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิดเลยนะครับโกคูนะครับได้แต่งงานกับจีจี้นะครับเนื่องจากว่าในตอนสมัยเด็กๆเนี่ยได้ไปตกปากรับคำกับจีจี้นะครับว่าจะรับจีจี้เนี่ยเป็นภรรยานะครับในอนาคตข้างหน้านะครับโดยโกคูตอนแรกก็นึกว่าภรรยาเนี่ยมันก็คือของกินนะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นเส้นทางความรักที่แปลกๆนะครับสำหรับซูเปอร์ฮีโร่อย่างโกคูเลยนะครับแต่ถึงอย่างนู้นอย่างนี้ก็เถอะครับได้เมียมาแบบฟลุกๆนะครับแต่ลูกเนี่ยก็ดกเหมือนกันนะได้ลูกมา2คนเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะกับหนุ่มที่ชื่อว่าโกคูมาที่เรื่องที่2ชั้นเชิงการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร ขึ้นชื่อว่าซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมครับจะต้องมีท่าต่อสู้ที่มันเท่นะครับสุดเวอร์วังอลังการนะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยใยนะครับที่เรียกได้ว่าเท่มากๆโหนตึกนะครับหรือมีการปล่อยเลเซอร์ออกมาจากตานะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโกคูเนี่ยมันก็มีท่าที่เท่ของมันเนี่ยอย่างพลังคลื่นเต่าใช่ไหมครับแต่ถ้าใครนะครับติดตามดราก้อนบอลมานานนะครับจะทราบเลยแหละครับว่าโกคูเนี่ยมันจะมีท่าพิเศษหนึ่งท่านะครับที่มันมักจะใช้เสมอนะครับกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าตนเองเอาง่ายๆนะครับเป็นท่าการต่อสู้ที่ผมต้องยอมรับเลยแหละครับว่าเองเนี่ยไม่น่าจะใช่ซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะกับการต่อสู้กับท่าที่มันห่วยห่วยขนาดนี้ โดยท่ากัดของโกคูเนี่ยโกคูนะครับใช้กัดคู่ต่อสู้เนี่ยมาตั้งแต่ตนเองนะครับยังเด็กนะครับจนปัจจุบันนะครับลูก2หลาน1พี่แกก็ยังไม่ลดละนะครับการใช้ skill การกัดคู่ต่อสู้นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าซุปเปอร์ฮีโร่คนอื่นเนี่ยทำไม่ได้นะกับ skill นี้แหละมันหมดลุคซุปเปอร์ฮีโร่หมดเลย มาที่เรื่องที่ 3 โลกช่างมันฉันขอสนุกไว้ก่อน ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับกับคำว่าโลกช่างมันฉันขอสนุกไว้ก่อนนะครับก็คือโกคูเนี่ยสนใจในเรื่องการต่อสู้นะครับมากกว่าความชิบหายนะครับของจักรวาลหรือว่าโลกของตนเอง เรียกได้ว่าแหกกฎเกณฑ์นะครับของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับแล้วก็เป็นพระเอกด้วยนะครับเนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่หรือพระเอกนะครับจะต้องเห็นความสำคัญนะครับของทั้งจักรวาลเอ่ยของโลกเอ่ยนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่โกคูไม่นะครับโกคูนะครับเห็นความสำคัญนะครับในการต่อสู้นะครับมาเป็นอันดับหนึ่งไว้ก่อนนะครับโดยมีความเชื่อมั่นแค่ว่าต่อให้โลกเป็นอะไรไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรละกันขอแค่ให้มันเนี่ยได้สู้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ามันเนี่ยอยากจะลองสักตั้งหนึ่งเพราะโกคูเนี่ยก็มีความเชื่อส่วนตัวแหละครับว่าเขาเนี่ยสามารถจะต่อสู้กับศัตรูที่ไหนก็ได้นะครับต่อให้ศัตรูเนี่ยมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามทีเถอะมันคิดว่าถ้ามันอยากจะก้าวข้ามนะครับความแข็งแกร่งของศัตรูไปให้ได้เนี่ยมันจะต้องสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า แต่แน่นอนแหละครับว่าจริงๆเนี่ยบางทีมันก็มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่โกคูเนี่ยสามารถปิดฉากศัตรูได้ โดยที่โลกปลอดภัยนะครับแต่โกคูก็ไม่เลือกตรงนั้นนะครับเพราะเขาคิดว่าเขาอยากจะต่อสู้กับศัตรูให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งกว่าตามเจตนารมณ์ของเขานั่นแหละฮะก็เรียกได้ว่าฉีกกฎนะครับความเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แบบโคตรๆเลย มาที่เรื่องที่ 4 มนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมที่สุดนะครับเท่าที่ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเคยมีมา อันนี้เนี่ยอาจจะพูดเวอร์ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับตัวละครที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีๆเนี่ยอันดับต้นๆนะครับของซูเปอร์ฮีโร่เลยเนี่ยโกคูนะครับก็น่าจะติดอยู่ในโผนั้นนะครับเพราะว่าเขาเลยเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถนะครับเข้าได้กับทุกคนนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะเข้ากับมันก็ตามทีเถอะเอาง่ายๆนะครับมันสามารถเป็นเพื่อนกับเซนโอได้เลยเนี่ยเป็นอะไรที่ถือว่ามนุษยสัมพันธ์ของเองเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับขนาดคนที่เป็นเทพคนอื่นเนี่ยอย่างไดชินคันเอยหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีความกล้านะครับในการที่จะไปสนิทสนมกับท่านเซนโอได้ขนาดนั้นน่ะแต่โกคูนะครับมันไม่สนใจอะไรเลยนะครับก็คือมันมีความที่ว่าฉันน่ะมนุษยสัมพันธ์ดีไงฉันอยากจะมีเพื่อนไงฉันก็มีเพื่อนเป็นเซนโอเห็นไหมล่ะครับพอมีปัญหานะครับที่ว่าจะต้องจัดการนะครับเกี่ยวกับซามัสเลยเนี่ยก็เรียกเซนโอมานะครับให้จัดการนะครับแถมนำเซนโอคนนั้นเลยเนี่ยในจักรวาลนั้นนะครับมาเป็นเพื่อนกับเซนโอในจักรวาลที่ตนเองอยู่ด้วยคิดดูแล้วกันนะครับว่าไอเดียของพี่แกเนี่ยล้ำเลิศแค่ไหนนะครับซูเปอร์ฮีโร่อย่างโกคูบอกเลยเลยครับว่าไม่ธรรมดาไม่เหมือนใครแน่นอนมาที่เรื่องที่ 5 คนจนผู้ยิ่งใหญ่ อันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นคนจนที่ยิ่งใหญ่ของจริงนะครับ ก็นับได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ถือว่าจนมากๆในเรื่องดราก้อนบอลนะครับ แต่ว่ามีพลังเนี่ยที่เยอะมากๆในเรื่องดราก้อนบอลเช่นกันนะครับ ด้วยความจนของโกคูเลยเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเลยเนี่ยก็คงจะทำอาชีพใช่ไหมครับ จากความแข็งแกร่งของตนเองเลยเนี่ย เอาไปทำอาชีพหาเงินนะครับ หาเงินหาทองให้กับเมียตนเองใช่ไหมครับ แต่ว่าโกคูเนี่ยก็ไม่นะครับ งานไม่ทำกินก็เยอะลูกไม่เลี้ยง แล้วก็มีช่วงหนึ่งหนีเมียไปตายด้วยนะครับ เรียกได้ว่าครบสูตรนะครับของคำว่าโคตรจะไม่ Family Man เลยสำหรับโกคู มาที่เรื่องที่6ซูเปอร์ฮีโร่ที่กินโคตรจะเยอะเลย อันนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะแปลกสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับกับการที่ซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งเนี่ยจะกินได้เยอะกับชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหมครับแต่ไอโกคูเนี่ยเขาเรียกได้ว่าไม่น่าจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องธรรมดานะครับคือเลี้ยงโกคูหนึ่งคนเนี่ยสามารถเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ confirm ได้เลยแหละครับเพราะว่าโกคูเนี่ยพี่แกนะครับกินเยอะมากๆนะครับคิดดูแล้วกันครับสมบัตินะครับของราชาปีศาจวัวนี่เป็นพ่อตาเนี่ยที่มันเยอะมากๆเลยนะครับต้องมาลายหายไปทั้งหมดเลยเนี่ยเนื่องจากว่าโกคูนะครับทั้งกินเอ่ยทั้งทำอะไรเอ่ยนะครับเป็นคนที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมาก แต่ไม่ได้นำเงินเข้ามาในที่บ้านใช่ไหมครับคือโกคูกินแต่ละมื้อเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆ เราเห็นได้จากจานนะครับที่มันกองพะเนินเพลินพูนไปอย่างเยอะๆเนี่ยเป็นฝีมือนะครับของโกคูทั้งนั้นเลย มาที่เรื่องที่ 7 น่าจะเป็นคนที่อยากตายมากที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมาในบรรดาเหล่าซูเปอร์ฮีโร่จะพูดว่ามากที่สุดอันนี้เนี่ยผมก็พูดตามตรงว่าคงไม่ใช่หรอกนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเดดพูลนะครับก็เป็นหนึ่งคนเนี่ยที่อยากจะตายมากๆเพื่อไปหาเดทแต่ก็น่าแหละฮะโกคูก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกันนะครับที่พี่แกอยากจะตายมากๆนะครับตายเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากจะไปฝึกฝนนะครับอยากจะไปฝึกวิชานะครับบวกกับว่าพี่แกเนี่ยอยากไปเจอคนเก่งๆในปรโลกด้วยคิดดูแล้วกันว่าความคิดของพี่แกเนี่ยมันล้ำเลิศแค่ไหน ซึ่งสิ่งนี้นะครับก็เป็นการบอกอย่างชัดเจนแหละครับถึงความรักการต่อสู้การฝึกฝนของโกคูเนี่ยมันมีมากแค่ไหนนะครับคิดดูแล้วกันยอมตายขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วโกคูมาที่เรื่องที่ 8 สามารถนำศัตรูของตัวเองนะครับมาเป็นเพื่อนตัวเองได้ในอนาคต ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยถามว่ามันมีไหมที่แบบว่าซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นเนี่ยจะสามารถนะครับนำตัวร้ายเนี่ยกลับมาเป็นพวกตัวเองได้โอเคแหละมันมีนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความเยอะเลยเนี่ยก็คงไม่มีใครนะครับที่มี skill ด้านนี้เนี่ยเยอะเท่ากับโกคูแล้วนะครับซึ่งมันเป็น skill ความสามารถพิเศษนะครับที่ซูเปอร์ฮีโร่อย่างโกคูเนี่ยสามารถทำได้นะครับเพราะปกติการ์ตูนเรื่องอื่นเลยเนี่ยต่อให้ตัวร้ายนะครับถูกพระเอกจัดการแล้วเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไงต่อไปนะครับตัวร้ายพวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวร้ายต่อไปใช่ไหมแต่ไม่ครับโกคูนะครับชักจูงพวกนี้มาเป็นเพื่อนนะครับเพราะด้วยความที่ว่าเขามีทัศนคติที่ดี ไม่ได้แบบว่าคิดร้ายต่อใครนะครับจึงให้ความดีของเขาเลยเนี่ยมันส่งผลนะครับทำให้คนอื่นเลยเนี่ยกลับมาเป็นเพื่อนของเขาได้ มาที่เรื่องที่ 9 เมียเพื่อนก็เหมือนเมียเรา อันนี้ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับโกคูนะครับเป็นคนหนึ่งที่กันเองกับทุกคนมากเลยนะครับถึงขนาดกันเองกับเมียเพื่อนนะครับไม่ว่านะครับจะเป็นการเสนอนะครับให้กับท่านไคโอชินรุ่นเก่าเลยเนี่ยจะนำผู้หญิงเซ็กซี่ภาพโป๊โป๊ไปให้กับท่านไคโอชินรุ่นเก่าใช่ไหมครับโดยพี่แกนะครับก็ไม่เสนอนะครับเมียตนเองนะครับแต่เสนอเป็นบลูม่าเนี่ยให้แทนนะครับคิดดูแล้วกันว่าคนดีสี่แผ่นดินแค่ไหนนะครับในการเสนอรูปโป๊โป๊เปลือยๆของเมียเพื่อนเนี่ยให้แก่คนอื่นนะครับแต่นี่นะครับสิ่งที่ซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นก็ไม่ทำแต่โกคูเขาทำมันนะ มาที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายนะครับพระเอกคนนี้โป๊ได้ตลอดเวลา โกคูนะครับนับได้ว่าเป็นพระเอกในเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่สามารถโป๊ได้ตั้งแต่เด็กจนแก่นะครับและยังมีความสามารถนะครับในการไปเปิดกางเกงในชาวบ้านเขานะครับแล้วก็เพื่อไปเช็คดูนะครับว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับถามว่าจะให้ซูเปอร์แมนเนี่ยมาทำอะไรแบบนี้มันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับหรือจะให้กัปตันอเมริกาเนี่ยไปนั่งเช็คอย่างนี้กับคนอื่นมันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่นะครับมันจะต้องเป็นตัวละครอย่างโกคูเท่านั้นนะครับที่สามารถจะทำเรื่องอะไรที่มันแบบว่า จะว่าดีหรือเปล่าวะก็ไม่ดีแล้วกันนะที่ทำอะไรแบบนี้ได้นะครับก็นั่นแหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่พูดได้เลยแหละครับว่าซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นทำไม่ได้แต่พี่โกคูทำได้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็ทำเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับเนื่องจากว่านะครับ Avenger Endgame เนี่ยมันกำลังมาใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยก็ต้องดูแน่นอนใช่ไหมครับผมก็คิดว่าว่ามันก็มีซูเปอร์ฮีโร่อย่างโกคูนี่แหละที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแต่แน่นอนแหละว่าต่อให้เขานะครับเป็นคนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถามว่าในเรื่องดราก้อนบอลเลยเนี่ยเขานะครับเป็นคนสำคัญมากๆในการกอบกู้นะครับทั้งโลกเอ่ยทั้งจักรวาลนะครับคนเรานะครับมันก็มีทั้งด้านดีด้านเลวที่มันปะปนกันไปนะครับแน่นอนแหละว่าไม่มีใครดี 100% แน่นอนนะจ๊ะและถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้กันเยอะๆเลยจะได้แบบว่าแบ่งปันให้คนอื่นได้ทราบนะครับถึงความเป็นโคตระซูเปอร์ฮีโร่นะครับของโกคูเนี่ยว่ามันดีแค่ไหนนะครับและถ้าใครนะครับชอบสินค้า figure โมเดลเกี่ยวกับดราก้อนบอลนะครับก็ฝากไปด้วยละกันนะครับกดติดตามแฟนเพจผม OverReview Dragon Ball นะครับแฟนเพจเดียวเลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับใครไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งให้คลิปนี้ฝากไว้ด้วยกด sub กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณครับ